ใครที่มีหน้าอ้วนหน้าใหญ่นะคะครูลูกส้มมีแว่นสองรุ่นเอามาแนะนำให้ค่ะ รุ่นแรกนะคะ ก็ตัวที่ครูลูกส้มใส่เลยค่ะ มีสองสีนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า In Love ค่ะ ทรงของรุ่นนี้นะคะ จะมีความข้างบนมันจะมีความแบบยกขึ้นนิดหน่อยนะคะ เป็นทรงหยดน้ำ cat eye นิดหน่อยค่ะ ข้างบนตรงนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะช่วยพรางหน้าของเราค่ะ ให้ดูเรียวดูยกขึ้นนั่นเองค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าขาของน้องเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็นิ่มนะคะ คนที่มีหน้าอ้วนหน้ากลมนะคะ อยากได้แว่นที่ใส่สบายน้ำหนักเบา แล้วก็ช่วยพรางให้หน้าของเราดูเรียวนะคะ แล้วก็ดูน่ารักมากขึ้นค่ะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ In Love ค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่น Wink ค่ะ รุ่นนี้มี สาม สีนะคะ ทรงจะมีความ oversize มากที่สุดเลยค่ะ ทรง oversize แบบนี้ค่ะ จะช่วยพรางหน้าของเรานะคะ โดยเฉพาะช่วงโหนกแก้มค่ะ ให้ดูเล็กลง แล้วก็ทรงนี้นะคะ จะช่วยให้หน้าของเราดู soft ละมุนมากขึ้นค่ะ ใครที่ชอบแว่นขนาด oversize นะคะ อยากใส่แว่นแล้วดูน่ารักขึ้น ดูเด็กลง เด็กกว่าอายุจริง แนะนำรุ่น Wink เลยค่ะ และน้องนะคะมีน้ำหนักที่เบาใส่สบายแน่นอนเลยค่ะ เลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ถ้าชอบกรอบเล็กหน่อยก็เลือกเป็นรุ่น In Love ค่ะ ถ้าใครที่ชอบขนาด oversize นะคะ ก็เลือกเป็นรุ่น Wink เลยค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีราคาโปรโมชั่นลดพิเศษมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ inbox มาหาครูลูกส้มได้เลยนะคะ ครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย บ๊ายบายค่ะ